ทุกท่านครับวันนี้เดินทางมาไกลจริงๆแล้วตั้งใจมาให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับไม่ได้ตั้งใจจะมา ขึ้นเวทีพูดอะไรให้เราฟังเลยนะครับตั้งใจมาจริงๆแล้วอยู่ก็อยู่นานไม่ได้ มาจากคณะเครือข่ายของ สมาคมสมาพันธ์โรงเรียนเอกชนภาคใต้ ซึ่งมี โรงเรียนของเรามีกี่โรง ในภาคใต้ ภาคใต้นะ 1,000 โรง 1,000 กว่าโรงไม่ใช่สัก โอเคนะ แล้วก็ทางสมาคมสมาพันธ์ โรงเรียนเอกชนเนี่ย จะให้ความสำคัญมาก ในเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ ในเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของ ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองปกป้องทรัพยากรของชาติ เลยแต่งตั้ง ครับบาบอสนี่กับบาบอสุกุ และทีมงานอีก 2-3 คนเพื่อติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับในหลักการอิสลามเนี่ยการปกป้องสิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สนับสนุนเป็นอย่างยิ่งบนพื้นฐานไม่เบียดเบียนคนอื่น บนพื้นฐานที่ว่า ทรัพยากรธรรมชาติของชาติเนี่ยทรัพยากรของชาติเนี่ยต้องเป็นของคนชาตินั้นนี่คือหลักการทั่วไปณวันนี้ พวกเราต้องตื่น พวกเราต้องตื่นนะครับ คนที่เราจ้างให้มาเฝ้ามาดูแลจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เราประชาชน ผู้เป็นเจ้าของ เราจ้าง นักการเมือง เราจ้างรัฐบาลให้มาดูแลสิ่งเหล่านี้ณเวลานี้ เราไว้ใจลูกจ้างเราไม่ได้แล้ว เราเลยต้องลุกขึ้นมาปกป้องด้วยตนเอง ขอให้กำลังใจกับทุกท่านวันนี้นะครับ ขอเสียงหน่อยครับผม เราสู้ไม่สู้ เราสู้ไม่สู้ โอเค พี่น้องมุสลิมในภาคใต้ทั้งหมดพร้อมจะเคียงข้าง ภาคประชาชน พร้อมจะเคียงข้าง เขาเรียกว่า NGO ตอนนี้บาบอก็ถูกว่าเป็น NGO เป็นบาบอ NGO แล้วยินดีต้อนรับกับตัวเอง <laughs> ยินดีรับนะครับ ยินดีรับกับสิ่งที่เพื่อนตั้งฉายาให้นะครับ โอเคขอให้อาจารย์สุโขพูดสักนิดนึง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของ พระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ เรา ขอบคุณ พี่น้องจากภาคใต้จากทุกจังหวัด จะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบว่า โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ภาคใต้นะครับ ซึ่งมีลูกศิษย์ 300,000 กว่าคน เราเคยต่อสู้กับพี่น้องจะนะจนชนะที่หน้ารัฐสภาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว และตอนนี้นะครับ รัฐต้องทำการศึกษา SEA ไม่เฉพาะจะนะอย่างเดียว แต่มันเป็นอานิสงส์จนถึงสงขลาและปัตตานีนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้บนฐานทรัพยากร บนฐานชุมชน โดยใช้องค์ความรู้ เครือข่ายการทำงานร่วมกันกับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพุทธ มุสลิม หลากหลายเชื้อชาติ สมาคมสมาพันธ์โรงเรียนเอกชนภาคใต้เคยต่อสู้กับพี่น้องที่อยู่บนเขานะครับ บางกลอยก็เราต่อสู้ให้มาแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นหน้าที่ หน้าที่ในภาษาศาสนาเรียกวาจิบ มันเป็นหน้าที่ มันเป็นสิ่งที่มุสลิมจะต้องทำ มันเป็นภารกิจ อัลอุลามะอุวะรอซะตุลอัมบิยา ผู้รู้ศาสนานั้นเป็นผู้ที่รับมรดกจากท่านศาสดา ศาสดานั้นเป็นคนที่บอกว่าให้เราต่อสู้ กุลิลฮักวะลามุรรัน จงกล่าวความจริง แม้ว่ามันจะขื่นขม วะลาอามามันอะอิมมะ วะลาอามามันอิมาม หรือว่าต่อหน้ากษัตริย์ ต่อหน้าผู้นำ ต่อหน้าผู้ปกครองที่อธรรมนะครับ วันนี้นะครับ เราทั้งสองมีภารกิจที่ต้องรีบกลับนะครับ ก็ขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ให้เวทีวันนี้เป็นทั้งจุดเริ่มต้น และไม่ใช่เป็นจุดสุดท้ายนะครับ เราต่อสู้บนฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ บนฐานหน้าที่พลเมือง วิชาหน้าที่พลเมืองที่เราเรียนในวิชาสังคม ตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม มหาวิทยาลัย ถ้าตราบใดที่มันอยู่ในหนังสือ ไม่สามารถนำมาใช้ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ ซึ่งหน้าที่พลเมืองมันเป็นหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ถ้าตราบใดให้เด็กเรียนแต่ทฤษฎี แต่ไม่นำมาสู่ปฏิบัติ มันก็ไม่มีค่านะครับ ขอให้เป็นกำลังใจแก่ทุกคนครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแก่ทุกท่านครับ